น่ารักที่สุด
ครับ นี่ครับ มาครับมาครับ สารามบุก เป็นไงครับ วันนี้ทริปนี้โอเคไหม ได้ feel อยู่
Alright, we would like to inform that
สภากาแฟยามเช้าครับมาก็จะเจอวิวแบบนี้ครับ
มีเต็นท์ได้ด้วย
วิวแบบนี้
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบันทึกแผนที่ชีวิตก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับที่จังหวัดพังงา แต่ก่อนออกจากภูเก็ตนะครับ เจอพายุอย่างหนักเลยนะครับ แต่ก็ทำให้เราไม่ย่อท้อนะครับ ลุยกันต่อครับ น้ำก็ท่วมนะครับรถก็ติด นี่นะครับ หน้าโรงเรียนมุสลิมครับน้ำท่วมครึ่งล้อของรถยนต์เลยนะครับ นี่นะครับ ตามในวิดีโอเลย แต่ถึงอย่างไรนะครับ เราก็ลุยกันต่อครับ สถานที่แคมปิ้งวันนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าไร่สุขใจนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดพังงานะครับ ไม่ไกลจากภูเก็ตเลยนะครับ ทางเข้าเดียวกับตลาดลองแลนะครับ ขี่ผ่านตลาดลองแลครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้นะครับ ที่เขียนว่าหมู่บ้านปลอดอาชญากรรมนะครับ แล้วก็ขี่ตรงไปเลย ขี่ตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะเจอนะครับ ไร่สุขใจ นี่นะครับ บริเวณลานกางเต็นท์น้ำก็แดงนะครับ เพราะว่าฝนตกหนัก ถึงแล้วนะครับ ไร่สุขใจ กะไหลพังงาครับ มากับฝนอีกแล้วครับ สีเสาโดนแต่ฝน ก็เป็นลานกางเต็นท์ริมน้ำนะครับ แต่ว่าฝนตกหนักนะครับ น้ำก็เป็นโนวันตีนเลย เดี๋ยวเรามากางเต็นท์ก่อนนะครับ น่าจะลงแถวๆนี้แหละครับจะมีสมาชิกตามมาอีกนะครับ เปียกทุกเสา ถึงเวลากางเต็นท์ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกลงมาอีก ก็ใช้เวลาไม่นาน ก็หลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับนี่ครับแหล่งกางเต็นท์นะครับไร่สุขใจนะครับกะไหลพังงานะครับ เลยตลาดลองแลมานิดเดียวนะครับ ไม่ไกลแหล่งกางเต็นท์ริมน้ำครับ แต่ตอนนี้น้ำขุ่นนะครับ ตรงนู้นอนาคตจะเปิดเป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็เปิดเป็นบ้านพัก ตรงนู้นเป็นบ่อปลานะครับ ตกปลาได้ ถือว่าดีครับลานกว้างห้องน้ำมีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับ ตรงนู้นจะเป็นสวนนะครับสวนผลไม้เงาะทุเรียนสตอนะครับลองกอง ตรงนี้ใต้ต้นกระท้อนครับ ที่เรากางเต็นท์ตรงนี้นะครับ
น่ารักที่สุด อันเล็กๆเคทูแล้วของเราใหญ่เลย ตัวสีเหลืองอะ
อันฟอร์เทส
ใช่ไอพอ
ฟอร์เทสสีเหลือง
วางไม่ถูก
นี่ไงขวดแก้ว
อ๋อ
ขวดโซดา
อ๋อเออนะ
ไม้ขวดโซดา
เอียงไหมได้อยู่อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วนี่ครับ มาแล้วรถแคมป์ครับ ลบลบลบ
โอ้ปกติในนั้นคันนี้ก็เพื่อนนั้นวันที่ไปแคนนอน
หาหน่อยก็ได้พี่ซ้ายหน่อย
ไม่ไปไม่ได้ไป
ดีครับสวัสดีครับ ครับ นี่ครับ
หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเมื่อก่อนเป็นยังเป็นกระบะลอยฟ้าอยู่นะฮะเมฆของเรา
โอ้รถบ้านสุดยอดเลย
ตอนนี้แปลงร่างแล้วแปลงร่าง
แปลงร่างบ้านใหม่ใช้ลายโดนแบบเต็มดอกทุกอย่างเลย
นี่ครับ นี่สุดยอดจริง
ทำงานก่อนครับทำงานก่อน
มากับภรรยาคนสวยเหมือนเดิมครับ
ๆ นี่ บ้านเคลื่อนที่ครับ โรงแรม กี่ดาว กี่ดาว ห้าดาว
ดาว
โอ้
ของไปทุกที่
นี่ครับเมนูแคมปิ้ง สุดยอด
The best the best
แค่เป็นกิจกรรมที่
กะเพรากะเพรา
ใช่ใช่ครับ แคมปิ้งคือกิจกรรมนะ
ในนี่เป็นข้าวโต๊ะเป็นชาร้อนเป็นกาแฟกูปีโบราณเลยนะ
โอ้ ตีห้าตีห้าห้ากว่า <laughs> มีคนขายของแล้วสุดยอดเลย
เอาไปไปได้กันนะ
ขึ้นไปเพื่อนโกเอ
เอาเลย
ก่อนก่อนจะขึ้นไปดูทะเลหมอกก็
ดี
ตุนเสบียงครับ
สเบียงสเบียงก่อนนะ
ขนมหวาน
โอ้ยเรียบร้อยอาหารเช้าเราสบาย
อืม เราตื่นเช้ากันนะครับ เพื่อไปยัง
ดอยดึงดาวครับ
ดอยดึงดาว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไร่สุขใจนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเช้านี้จะมีหมอกให้เราได้ชมหรือเปล่านะครับ
ตอนนั้นผมมาแขกคนนี้
จากไร่สุขใจครับ ก็มาที่ดอยดึงดาวครับ หมอกไหล แต่ก็สวยอยู่นะครับ
ก็วันนั้นแหละหลังจากที่
นี่
ผมผมกลับกันนะพี่เอพี่เอถ่ายรูปนี่ถึงนี่เลย มาถึงที่
ก็ กาแฟก่อนครับเช้านี้
นี่แกล้งพี่เองแกล้งไว้มั้ยเนี่ย
เพิ่งถอยมากูดิ
นี่นะครับ รางวัลของคนตื่นเช้านะครับ มีหมอกบางๆให้เราได้ชมด้วยนะครับ ฟินมาก สภากาแฟยามเช้าครับ นี่ครับเจ้าของไร่สุขใจ
เออ หอมมากอ่ะ
พี่พึ่งมาได้ครับ
ยังไม่ว่างเลย
อ๋อถ้า
แปะนิ้วไหม
อยากให้สูงก็คือกดอันนี้
อ๋อมันมันห้อยข้างบนที่เต็นท์ได้ด้วย
นี่ครับ ถ้ามาก็จะเจอวิวแบบนี้ครับ วิวแบบนี้
<laughs> ห้อยห้อยที่ไอไอไอเต็นท์นี้ข้างบนเนี่ยเวลานอนได้ด้วยนะตรงเนี้ยมันมันเปิด
นี่ครับ น้ำน้ำ เด็กๆเล่นได้ครับ
ก็ได้ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
มาได้เลย ลานกางเต็นท์กว้างมาก
เปิดไม่เป็นอ่ะ
นี่ไงก็ดึงออกมาเลย
คาเฟ่นะครับ ตรงนู้นอนาคต
อ๋อเออห้อยตรงนี้
อืม
ไม่นานครับ
ใช่
อ๋อตรงนี้
ลานกว้างมีผลไม้
ได้ได้ของใหม่แล้วเนี่ยอืมเป็นโคมไฟด้วยนี่
เออ
เลย
อ๋อนี่ไงเออ
ต้องเข้าแล้ว
นี่ครับ ตรงนี้กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ หลังร้าน ริมน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ ตรงโน้นตกปลาได้นะครับ ถ้าจะมานะครับ ที่นี่มีเบ็ดนะครับ ลานกว้างมากครับ มาครับมาครับ สารามบุก เก็บเต็นท์เสร็จก็เล่นน้ำ
เราจะไปดูหนุ่มๆเขา อาบน้ำกันนะครับ
จะมาดูนางกินนารีเหรอครับ
โอ้โหทำไมกินนารีกลายพันธุ์หมดอ่ะ
กินนารีเวอร์ชันนี้ไง
Dolphin ปลา dolphin
กินนารีเวอร์ชันนี้
อันนี้ dolphin นะครับ
น้ำเย็นครับโอ้
นายพรานนี่หนีแทบไม่ทันเลย
ไม่กล้าเอนตัวไม่ให้หนาว
ซิงเล่นน้ำเหรอ เล่นน้ำครับเล่นน้ำกางเต็นท์เสร็จแล้ว ไร่สุขใจนะครับเดี๋ยวรอเปิดเป็นทางการนะครับแต่ตอนนี้ใครจะมาก็มาแคมป์ได้นะครับ อ่า เป็นไงครับวันนี้ทริปนี้โอเคไหม
ก็ โอ้สุดยอดมากแล้วครับผมเจออะไรที่ใหม่ๆ
สุดยอดนะ
แล้วก็ธรรมชาติมาก แล้วก็ซึ่งทางเข้าอ่ะ
อ๋อครับ แต่ขอขอเป็นภาษาต่างชาติหน่อยเผื่อแบบมีฝรั่งมาดู
Hi, welcome to Phang Nga. Right now, we would like to inform that you this is new place for um.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมแปลให้ไหมให้ผมแปลให้ไหม
<laughs>
เอาต่อต่อเร็วได้
All right.
feel อยู่
ได้ได้ได้
<laughs> All right. We would like to inform that yeah, this is the place for new place for the uh, camping,
เอาช้าๆดิเดี๋ยวแปลให้แปลให้ พีเป็นซับไตเติล
like uh, accommodation, new place, like uh, panorama and quiet people, not much busy people.
ใครใครทาคารามาย
แล้วก็เย็น
Not like that.
ไหมน้ำเย็นไหม <laughs> โอเคนะครับ
เดี๋ยวเขามันจะลง
สำหรับทริปนี้ครับก็ปิดทริปนะครับไร่สุขใจนะครับที่ใกล้ๆก็จะมีดอยดึงดาวนะครับใกล้ๆประมาณสิบนาทีขึ้นนะครับขึ้นไปไม่ไม่ไกลแล้วก็ตลาดลองแลนะครับ ที่นี่จะมีคาเฟ่นะครับในอนาคตตกปลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆจะมีล่องแก่งด้วยนะครับเป็นเรือแคนู ก็ฝากไว้นะครับไร่สุขใจนะครับสำหรับ ใครที่มองหาที่แคมปิ้งกางเต็นท์นะครับริมน้ำแบบนี้เด็กๆมาได้ครับห้องน้ำมีสะดวกสบายครับ ผมครับ
เอ้ยเย็น
เย็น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 